วันนี้เราจะมารีวิว iPhone 15 Pro Max กันครับ กล้องเนี่ยจะใช้งานเป็นยังไง จะรีวิวการใช้งานให้ดูทั้งวันเลยครับ
นี่คือวิดีโอคูณหนึ่งและนี่คือวิดีโอคูณสองและนี่คือวิดีโอคูณห้ารายละเอียดโคตรชัด อยากรู้แล้วกล้องมันดียังไง เดี๋ยวมาดูรีวิวกันเลย
สวัสดีครับผมทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cam BKK นะครับ ตอนนี้อยู่ช่วงรีวิวตามกระแสอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมได้ iPhone 15 Pro Max ของผมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็ได้ทดลองใช้งานมันมาเกือบจะทั้งวันแล้วครับผม และสี iPhone 15 Pro Max ที่ผมได้มาเนี่ยก็เป็นสีของ Natural ครับ สีธรรมชาตินั่นเอง เป็นสีที่ยอดฮิตอยู่พอสมควรเลยนะหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากได้กันมากๆเลยครับ เพราะว่าเห็นหลายๆคนบอกว่าข้างๆเนี่ยพอจับแล้วไม่ค่อยเป็นรอย ผมรู้สึกว่าก็ไม่เป็นรอยครับ เพราะว่าใส่เคส ส่วนเรื่องฟิล์มผมก็ยังไม่ได้ติดนะ เวลา touch อะไรสัมผัสอะไรเงี้ย ก็เป็นรอยนิ้วมือปกติเลย เพราะว่าไม่ได้ติดฟิล์มได้หรือว่าไม่ได้ติดฟิล์มอะไรเลยนะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไร เดี๋ยวค่อยไปติดฟิล์มทีหลังเอาก็ได้ครับ พวกสเปคคร่าวๆเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะมันไม่ได้มีอะไรใหม่ว้าวขึ้นจากปีที่แล้วมากๆนะครับผมก็จะมีเพิ่มเข้ามาก็เป็นกรอบด้านข้างที่เป็นไทเทเนียมนะฮะแล้วก็ในส่วนของรูชาร์จแบบ Type C ครับผมส่วน Dynamic Island ตรงเนี้ย iPhone สิบสี่ Pro ก็มีอยู่แล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือในส่วนของเจ้าตัวปุ่มปิดเสียงเปิดเสียงนะครับผมกลายเป็นปุ่ม Action ครับผมให้เราสามารถตั้งค่าได้แค่นั้นเองครับผมเท่าที่ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปนะและเจ้าตัวชิป เอ สิบเจ็ด Pro ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความเร็วที่ค่อนข้างมากอยู่พอสมควรเลยนะหลังจากที่ผมลองใช้งานทั้งวันเรื่องแอปพลิเคชันการเข้าแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยไหลลื่นสบายอยู่แล้วตามวิธีของ iOS นะส่วนการเล่นเกมเนี่ย iPhone เนี่ยไม่ต้องพูดถึงไหลลื่นอยู่แล้วแล้วปีนี้เขาชูเรื่องชิปของเขาด้วยว่าสามารถเล่นเกม Resident Evil ได้นะครับก็ถือว่าชิปเนี่ยเป็นตัวท็อปโคตรๆเลยนะและความรู้สึกหลังจากสัมผัสแรกที่ได้สัมผัสเจ้าตัว iPhone 15 Pro Max นะครับคือมันมีน้ำหนักเบาแบบเห็นได้ชัดมากกว่า สิบสาม Pro Max ของผมที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันมากๆเลยครับใครที่ได้ซื้อมาลองแล้วหรือไปสัมผัสมาแล้วทุกคนจะเห็นว่า iPhone ที่เรามีอยู่ในเครื่องไม่ว่าจะเป็น สิบสี่ Pro Max สิบสาม Pro Max ลองสัมผัสเจ้าตัว Titanium สิบห้า Pro Max ดูครับผมเบามากกว่ายังเห็นได้ชัดเลยนะ มาดูเจ้าเรื่องกล้องกันดีกว่า วันนี้เราจะมารีวิวเจ้ากล้อง iPhone 15 Pro Max กันอย่างเข้มข้นเลยครับ หลายคนที่ซื้อ สิบห้า Pro Max มาเนี่ยก็หวังพึ่งพากล้องเป็นหลักเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ถ่ายทำคอนเทนต์ต่างๆ iPhone 15 Pro Max เนี่ยจะเพียงพอต่อการใช้งานไหมสำหรับสาย Influencer สาย Content Creator หรือว่าสายคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆ สิบห้า Pro Max เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเพียงพอไหมสำหรับวันนี้นะครับ โดยเรามาดูรีวิวรูปกันก่อนดีกว่าว่าที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยโดยไม่มีการตกแต่งอะไรใดๆเลย จะมีรูปภาพเป็นประมาณไหนนะครับผมสำหรับคูณหนึ่งคูณสองแล้วก็คูณห้าที่เป็นสำหรับตัว Pro Max เท่านั้นครับ
การถ่ายรูปอาหารเนี่ยก็สีค่อนข้างที่จะสดมากๆเลยนะ ถ่ายออกมาแล้วอาหารก็ยังดูน่ากินเหมือนเดิมเลย ต่อมาเป็นการลอง test กล้องคูณหนึ่งคูณสองแล้วก็คูณห้าครับ ว่าระยะของภาพและรายละเอียดของภาพเนี่ยยังคงอยู่ครบไหม ผม test ถ่ายรูปในห้องน้ำก็พื้นที่ค่อนข้างแคบนิดนึงครับ ก็เลยจะถ่ายได้แค่คูณหนึ่งกับคูณสองนะ บอกเลยว่าการถ่ายรูปเนี่ย location ก็ค่อนข้างสำคัญครับ รูปภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะสื่อถึงการเล่าเรื่องของเราว่าจะให้เล่าออกมาในรูปแบบไหนด้วยครับ ส่วนเรื่องของโทนหรือว่า mood ภาพเนี่ยถ้านำไปแต่งนิดหน่อยเนี่ยผมว่า iPhone 15 Pro Max เนี่ยใช้งานได้ดีเลยนะ เดี๋ยวมาดูเนื้อไฟล์ของ iPhone กันครับ ว่าจาก iPhone 15 Pro Max ไฟล์ออกมาใน Lightroom เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยมันก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีครับ อาจจะมีแบบภาพแตกๆไปบ้างนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเซนเซอร์ของมันนะครับผม หรือว่ามีการปรับแสงของมันจาก เอช ดี อาร์ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ครับ แล้วถ่ายแบบคูณ ห้า ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ภาพจะอยู่ที่คูณหนึ่งนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับผม สีนี่ค่อนข้างสดมากๆเลยนะ ทุกคนจะเห็นความแตกต่างระหว่างภาพนี้กับภาพนี้ มันเกิดขึ้นจากตัว เอช ดี อาร์ ของทางไฟล์ iPhone ครับผมที่มันเป็นการจัดการแสงของมันเองโดยอัตโนมัตินะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงจัดแสงออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้กล้องคูณห้าครับผมก็ค่อนข้างสวยเลยถ่ายออกมาค่อนข้างคมชัดเลยนะครับผมไม่แย่เลยถึงอาจจะแบบเบลอๆไปบ้างนะแต่ก็แบบหน้าชัดหลังเบลอครับผมก็ถือว่าทำมาได้ดีแล้วกันนะอาจจะสู้พวก เอส ยี่สิบสาม อะไรเงี้ยไม่ได้เพราะหลายคนเอาไปเปรียบเทียบนะอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าในความเป็น iPhone นะครับก็ถ้าเราเอามาแต่งนิดแต่งหน่อยเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะสวยมากกว่าเดิมนะอ่าอย่างนี้กดแค่กด auto นะโทนก็สว่างไสวขึ้นมาแล้วครับสำหรับภาพนี้เป็นภาพจากกล้องคูณห้าครับผมนี่ทุกคนทุกคนดูรายละเอียดของเจ้านกกระเรียนตัวนี้ครับผมก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่าดูว่าเป็นนกดูออกว่าเป็นนกนะครับผมแล้วรายละเอียดของทะเลครับผมของเรือนะของภูเขาข้างหลังนะของก้อนเมฆเนาะก็ถือว่าสวยงามครับในระดับหนึ่งเลยไม่แย่นะครับ
เท่าที่ทุกคนเห็นมาภาพเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดมีความคมชัดมากๆเลยนะครับหลังจากที่เราซูมคูณห้าไปแล้วเนี่ยผมยังมองว่าเฮ้ยภาพรายละเอียดเนี่ยมันก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะมันไม่ได้แบบภาพแตกหรือว่าภาพเบลอแบบจนน่าเกลียดนะครับมาพูดถึงวิดีโอกันบ้างดีกว่าวิดีโอตัวนี้สาย content creator หรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยน่าจะชอบในส่วนของ iPhone 15 Pro Max เนี่ยวิดีโอมันสามารถถ่ายได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนก็คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยมันจะดีเพียงพอไหมสำหรับการใช้งานโดยที่เราไม่ต้องติดไมค์เพิ่มเติมเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองให้ดูกันเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่แถวริมทะเลด้วยจะได้ทดสอบเสียงลมเข้าด้วยว่ามันมีเสียงลมเข้าแทรกบ้างหรือเปล่านะก็ต้องไปรอดูกันครับผมว่ามันจะเพียงพอต่อการใช้งานแบบโดยไม่ติดอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมไหมการใช้กล้องหน้าและกล้องหลังแบบนี้นะครับผมจากไมค์เจ้าตัวของ iPhone 15 Pro Max เลยนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่ยำแสนวอนแล้ว อันนี้เป็นเสียงจากกล้อง ของ สิบห้า Pro Max นะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้านะ ก็ผมยืดสุดแขนเลย มันจะกว้างประมาณนี้
โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่ที่พักของสุวาราโฮเทลแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนฟังเสียงจากกล้องหลังของ iPhone 15 Pro Max ระยะห่างประมาณ หนึ่ง เมตรได้ครับ ก็เสียงพูดแบบปกติไม่ได้ตะโกนเสียงดังอะไรมากมาย ก็ลองฟังดูว่าเสียงเป็นยังไงในการใช้งานตอนอยู่ในพื้นที่บริเวณที่ไม่มีเสียงแล้วก็เสียงอาจจะค่อนข้างก้องนิดนึงเพราะอยู่ในห้องนะครับ ลองพิจารณาดูฟังจากเสียงตรงนี้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ทุกคนอาจจะต้องใช้ไมค์เสริมแยกหรือเปล่า หรือว่าอาจจะใช้ไมค์หัวกล้องตัวนี้ใช้งานได้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้อยู่ริมทะเลแล้ว ลมไม่ค่อยแรงมากก็เลยไม่รู้ว่า
ทดสอบเสียงไมค์จะเป็นยังไงนะ อันนี้ถือห่างแค่หนึ่งช่วงแขนนะ ไม่ไกลมากครับ ก็มีลมอยู่บ้าง แต่ก็เสียงไมค์ไม่รู้เหมือนกันว่าลมเข้าเยอะหรือเปล่า ก็พอมีลมพัดอยู่หน่อยๆนะครับ
เฮ้ยตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานอะไรไม่รู้ ที่คนเขามาเยอะมากถ่ายรูป
เออ
ดูแล้วเขาก็มาตกปลากันด้วย
ใช่ วิวสวยด้วย
วิวสวยมาก นี่ท้องฟ้าสวยด้วย
เออ แล้วเรื่องคุณภาพสีคุณภาพไฟล์ของเจ้าตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยสามารถนำไปเกลี่ยสีได้ไหมถ้าเราถ่ายแบบ ProRes แต่ถ้าเราไม่ได้ถ่ายแบบ ProRes ถ่ายแบบปกติ Full เอช ดี ทั่วไปเลยไม่ใช่ โฟร์ เค ด้วยเราสามารถนำไปเกลี่ยสีเนี่ยมันจะเกลี่ยได้ในระดับไหนมันจะถึงขั้นน่าเกลียดไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่ามันจะได้ในระดับไหนเนาะ
อันนี้คือคลิปวิดีโอจากไฟล์ ProRes ของทาง iPhone 15 ที่ยังไม่ได้แต่งนะครับ และอันนี้คือหลังแต่งมาเรียบร้อยแล้ว ผมใช้ preset ในการแต่งเนาะ และอันนี้คือไฟล์แบบ Full เอช ดี ธรรมดาทั่วไปครับ ที่ยังไม่ได้แต่ง และอันนี้คือไฟล์ Full เอช ดี ธรรมดาทั่วไปที่แต่งแล้ว ทุกคนจะเห็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยของทั้งสองไฟล์ มันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน ถ้าเป็นแบบ ProRes เนี่ยไฟล์ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงจะถ่ายได้แค่แป๊บเดียว แต่ถ้าไฟล์ทั่วไปเนี่ยอาจจะถ่ายได้นานมากกว่านั้นก็ได้ครับ
และพูดถึงเรื่องกล้อง iPhone เนี่ยจะไม่พูดถึงเรื่องการสั่นได้ยังไงถูกไหมการสั่นของ iPhone เนี่ยผมรู้สึกว้าวตั้งแต่ สิบสาม Pro Max ที่ผมใช้อยู่แล้วนะคือไม่ว่าผมจะเดินโยกเยกถ่ายรูป iPhone เนี่ยเอาอยู่ภาพไม่สั่นไหวแม้กระทั่งวิดีโอขนาดเดินถ่ายเนี่ยพอผมแพนเดินถ่ายไปเรื่อยๆขนาดโทรศัพท์อยู่แบบนี้นะแต่คลิปวิดีโอที่ได้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้สั่นแบบนี้มันก็นิ่งสไลด์สวยไปของมันเลยนะครับผมไม่ได้แตกต่างจากที่เราถ่ายเลยคิดว่าการสั่นของ สิบห้า Pro Max เนี่ยน่าจะอัปเกรดขึ้นมาดีขึ้นมาด้วยนะเพราะว่ามันมีแบบโหมด action มาด้วยครับ
อันนี้เป็นการทดสอบการสั่นแบบปกตินะ การถ่ายวิดีโอทั่วไปเลย ไม่ได้เปิดโหมด action นะครับ เป็นการเดินถ่ายทั่วไปไม่ได้วิ่งหรือทำอะไรเนาะ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้ โอเคนี่แบบเดินแบบปกติ
อันนี้จะเป็นการเปิดโหมด action แล้วก็วิ่งถ่ายไปด้วย จะเห็นได้ว่าการสั่นเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะ ผมวิ่งเนี่ยหอบเลยนะครับ
<laughs> โอ้ยมือเขายังสั่นหลายคนอาจจะว้าวกับตัวกล้องของ สิบห้า Pro Max ที่มันสามารถคูณซูม ห้า ได้แล้วแบบคมชัดเก็บรายละเอียดได้เดี๋ยวมาดูกันสำหรับเจ้าตัววิดีโอกันบ้างถ้ารูปภาพอ่ะทุกคนเห็นแล้วว่ามันก็คมชัดไม่ได้แตกต่างกันเลยแต่ถ้าเป็นวิดีโอล่ะวิดีโอเนี่ยมันก็ต้องเป็นไฟล์ที่ค่อนข้างละเอียดนิดนึงถ้าเราใช้แค่ไฟล์ Full เอช ดี ทั่วไปไม่ถึงกับขั้น สี่ เค เนี่ยความละเอียดของวิดีโอแบบคูณห้าเนี่ยมันจะแบบแตกหรือว่าไม่ชัดหรือว่าอะไรอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมาลองให้ดูกันครับผมสำหรับตัวเลนส์คูณห้าของทาง iPhone 15 Pro Max นะครับ
อันนี้ผมอัดหน้าจอตอนถ่ายมาให้ดูนะครับ คือไอ้คูณห้าเนี่ยมันคูณได้ค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะ ตอนผมถ่ายวิดีโอ และนี่คือเนื้อไฟล์ที่ได้ครับ คือตอนถ่ายเนี่ยมือผมสั่นมากๆเลยนะ แต่พอไฟล์วิดีโอออกมาเนี่ยมันแทบจะไม่สั่นให้เลยนะ มันก็ค่อนข้างนิ่งอยู่และใช้งานได้ดีเลยนะครับ เก็บรายละเอียดเนี่ยได้ดีมากๆ แล้วก็ชัดมากๆเลยนะครับ
ดูตอนมีแสงมามากเพียงพอแล้ว เดี๋ยวไปดูตอนคืนดีกว่าว่า iPhone 15 Pro Max เนี่ยทั้งรูปทั้งวิดีโอเนี่ยมันจะเก็บแสงแบบเพียงพอไหมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ และคุณภาพของมันที่ออกมาเนี่ยจะนำไปใช้งานได้หรือเปล่า เดี๋ยวมารอดูกัน
บอกได้เลยว่าแสงน้อยๆห่วยแตกมากๆครับ แสงจริงๆในร้านอาหารที่ผมไปเนี่ยมันก็พอมีอยู่นะครับ แต่ว่า iPhone กล้องหน้าเนี่ยเก็บแสงได้ค่อนข้างที่จะแย่มากๆเลยทำให้แบบภาพแตกละเอียดเลยครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยยังพอเก็บแสงได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย ในพื้นที่ที่มีแสงน้อยเนี่ยผมว่ากล้องหลังเนี่ยโอเคมากๆเลยนะ หรือว่าจะเป็นการถ่ายรูปเนี่ยแนะนำว่าให้เปิดแฟลชจะดีที่สุดครับ ถ้าไม่เปิดแฟลชหรือว่าไม่มีแสงไฟอย่างอื่นเข้ามาช่วยเนี่ย iPhone เนี่ยน่าจะไม่ไหวครับ แต่ที่แปลกใจมากที่สุดคือกล้องหน้าครับ ถ่ายรูปเซลฟี่ในพื้นที่ที่แสงมันไม่ค่อยเยอะเนี่ยมันปรับสีแล้วเออมันสวยขึ้นครับ
นี่ฮะเดินอยู่ตรงหาดวอนนะทุกคน ก็ นี่คือสภาพกล้อง ไม่มีแสงก็คือไม่ไม่ได้เลย ภาพแตกจัดเลย ดูดิพอไม่มีแสงปุ๊บโอ้โหหนักจัด นี่นะฮะก็ เดินอยู่ตรงหาดวอนนะครับ ใช้กล้องหลัง ถ่าย ก็ถ้ามีแสงน่าจะโอเค แต่ถ้า เนี่ยเดี๋ยวจะมืดแล้วนิดนึงแสงน่าจะไม่มีแล้ว ลองไปดูว่าเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันว่าแสงเป็นยังไง นี่ก็เดินแบบไม่รู้ว่ากล้องสั่นแค่ไหนด้วยใช่ปะ
ใช่
ใช่ แถมทิ้งท้ายนิดนึงเรื่องแบตเตอรี่การใช้งาน วันนี้ผมใช้งานมาค่อนข้างหนักหน่วงมากๆนะ อันนี้ผมเพิ่งชาร์จไป แต่ว่าผมใช้งานทั้งถ่ายคลิปทั้งถ่ายวิดีโอ ตั้งแต่ประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงเช้านะ จนถึงช่วงประมาณสักบ่ายสองได้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตกเหลืออยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าอึดใช้ได้นะ เพราะว่าปกติทั่วไปแล้วทุกคนก็พิมพ์แค่แชท ไม่ได้ถึงกับขั้นถ่ายรูปตลอดเวลา ถ่ายคลิปวิดีโอตลอดเวลาถูกไหมแต่ถ้าเป็นสาย content creator สายอินฟลูเอนเซอร์ที่ถ่ายตลอดเวลาเนี่ยผมคิดว่าแบตมันค่อนข้างไหลอยู่นิดนึงนะ อาจจะต้องพึ่งพา power bank นิดนึงนะ ถ้าไม่มี power bank เนี่ยจะใช้งานทั้งวันเนี่ยอาจจะไม่รอดได้นะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ยังไงใครมีข้อสงสัยยังไงกับเจ้าตัว iPhone 15 Pro Max ตัวนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาทำให้ทุกคนดูเผื่อทุกคนสงสัยอะไรตรงไหนกับไอ้เจ้าตัว สิบห้า Pro Max และกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อมันดีไหม วันนี้ผมมารีวิวเรื่องกล้องให้ทุกคนแบบใช้งานจริงให้ดูแล้วกันนะครับ ใครคิดเห็นยังไงสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ